WSAUTOPART สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ WSAUTOPART มีความรู้ดีๆ เกี่ยวกับคอยล์จุดระเบิดมาฝากกันค่ะ คอยล์จุดระเบิดคืออะไรและมีหน้าที่ยังไง ไปดูกันเลย คอยล์จุดระเบิด หรือว่าคอยล์หัวเทียน เป็นส่วนสำคัญของระบบจุดระเบิดของรถยนต์ เป็นส่วนที่เชื่อมโยงโดยตรงกับชิ้นส่วนของหัวเทียน และเครื่องยนต์ค่ะ หากรถยนต์ของเพื่อนๆ ใช้งานคอยล์จุดระเบิดที่เสื่อมสภาพ ก็อาจส่งผลให้เครื่องยนต์ทำงานได้ไม่ดี หรือรถอาจจะสตาร์ทไม่ติดเลย แล้วคอยล์จุดระเบิดทำหน้าที่อะไร คอยล์จุดระเบิดจะดูแลส่วนในการสร้างประกายไฟ โดยส่งพลังงานมากถึง หกหมื่น โวลต์ไปยังหัวเทียนของรถยนต์ เพื่อช่วยให้เครื่องยนต์สามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ และคอยล์จุดระเบิดโดยทั่วไปมีอายุการใช้งาน หนึ่งแสนสามหมื่น ถึง หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรโดยประมาณค่ะ ถ้าหากใช้คอยล์จุดระเบิดหรือคอยล์หัวเทียนที่ชำรุดก็อาจทำให้อัตราส่วนเชื้อเพลิงต่ออากาศไม่สมดุลกัน และทำให้เครื่องยนต์ของเพื่อนๆทำงานหนักค่ะ รถจะสตาร์ทติดยาก และยังทำให้รถของเพื่อนๆกินน้ำมันมากขึ้น ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ WSAUTOPART ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ